Mettambusekavidhinā jitavā munindo, kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā, ciñcāya duṭṭhavacanaṃ
เมื่อบันทึกภาพเสร็จเรียบร้อยแล้ว
คือนายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ จะประกอบพิธีสวดพระ ทุกท่านจะได้ยืนขึ้นถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาท
บอกผิด ทั้งหมด ตรง
ตติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุ
ฉามิ ตติยัมปิ พุทธัง มิ ทุติยัมปิ ธัมมัง สรณัง สรณัง คัจฉามิ ปา สมาธิยามิ กาเมสุ เวระมะณี สิกขาปะทัง อิมานิ ปัญจะ สิกขาปะทานิ สีเล ภะวันตุ เต ภะวะ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สันทิฏฐิโก อะกาลิโก ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะ ปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาว สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมพุทธัสสะ นะโมตัส
วิหาร พระเทพวชิราธิบดี เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน แม่ฮ่องสอน ธรรมยุต วัดเจดีย์หลวงวรวิหาร
ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัป
ปา
ขอเรียนเชิญประธาน
ต่างน้อมจิตตั้งมั่น เพื่อร่วมกันแสดงออก ถึงปฏิบัติในการปฏิบัติงาน และการดำเนินชีวิต เพื่อสืบสาน เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม ผ่านโครงการพระราชดำริน้อยใหญ่ และประเทศไทยได้รับการพัฒนาอย่างยั่งยืน นับว่าเป็นความ